สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ deadbydaylight วันนี้มาพบกับคุณแชปเปอร์นะฮะก็มีชุดคนงานเหมืองด้วยกับ หน้ากาก หน้ากาก วางแท็บตรงนี้เลยไหนก็ไหนแล้ววางเลยจ้าเออ แล้วก็วางอีกที่หนึ่งคือตรงนี้ไปเลยเออนี่แหละมา อีแท็บ มา เราต้องวางในที่ที่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มีเสียง เอ๊ะมีคนเพิ่งเดินผ่านเราไปนี่นะ ไปเนียนอยู่ไหนนะ ขอเช็ครอบๆนี้ก่อน เอ๊ะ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 เจอแล้ว สวัสดีลุงเบลเร็วๆขอฟาดไปสักแผลนะลุงนะ เอ้าวางพลาดแล้วลุงวางพลาดแล้วลุง ทุบไม้ไปทีหนึ่งทุบไม้ไปทีหนึ่ง ลุงลุงมาผิดทางแล้วลุง อ่ะไม่จะขอนู้นไป ผมเดินไวนะลุง วางแบบตรงนี้แหละ Don't care ไหนอยู่ไหนกัน เครื่องนู้นปั่นเสร็จ แต่เครื่องนี้มีคนปั่นอยู่ มาเครื่องนี้ก่อนแล้วกัน นั่นไงเม็กโทมัส จะไปเอ้าลุงปล่อยทำไมอะลุง ลุงลุงปล่อยทำไม What the fuck ลุง สักหน่อยสักหน่อย โอ้ปั่นกันไวมากปั่นกันไวมาก เมกเห็นไหมที่มีดพี่อะเป็นไง ที่มีดพี่เป็นไง อ่าลงมาโดนไปดีครับ โดนไปดีครับโดนไปดีครับไอ้หนู มาฮุกนี้เลยใกล้ๆกันเนี่ย จะเดินอ้อมทำไมวะ งงตัวเอง หยิบแถบขึ้นมาเออ อุ๊ย อุ๊ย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 มีไฟฉายด้วยไม่ชอบจริงๆเลยคนมีไฟฉายเนี่ยไม่ชอบจริงๆเลย จะมาฉายใส่หน้าเนี่ยไม่ชอบจริงๆเลยไม่ ไม่ชอบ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  ไม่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  ไม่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  โอเค นั่นไง หวัดดีไอ้หนูอ่ะ อุ้มก่อนอุ้มก่อนเรามี quest โทษทีเราขออุ้มก่อนนะเมกนะ มีใครเขากดโทร Discord มาตอนนี้ โอ้โห ฮิวกันไม่แคร์หน้าแคร์ตาแคร์สื่อ อะไรเลยนะ มีสายโทรเข้า โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยรับนะคะ โอ้ เล่นมาอีกแล้ว ไม่ชอบเลย โอ้โห ติดหิน อืม มาตัวดีไฟฉายใช่ไหม ไฟฉายใช่ไหม มา โอ้โห เสาไกลนิดนึง แต่ไม่เป็นไรพี่มีเดินไว ฮึบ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  ไม่เอาไม่สน โอเคไหม ไม่เอาไม่สน ไม่เอาไม่สน โอเค ระวังแถบแถวนี้ก่อนดีกว่า โอเค ตรงนี้ไม่มีใคร ทีนี้ มีคนปั่นไฟแถวนี้ ทืบเครื่องมาก่อน อยู่ไหนกันหมดนะ เอ๊ะ สวัสดีจ้า คิดว่าไม่เห็นหรอ เอาไป ไปช่วยเพื่อนไปเลย ไปเลย มีคนทัก Discord มารัวๆนะฮะ รอแป๊บนึงนะจ๊ะ อ่า มาช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน อ่า ไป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  ยังจะช่วยเพื่อนอีก ยังจะช่วยเพื่อนอีก มาเปลี่ยนตัวผู้เล่นมา อืม มีหักเลี้ยวหลบ หักเลี้ยวหลบตรงเนี้ยไม่รอดหรอกไอ้หนู พี่อะ คนจริงกระทิงแดงรู้เปล่า มีคนรัว Discord รัวๆนะ มีคนอยู่แถวนี้คุณเจ็ด สวัสดีเนี่ย สวัสดีเนี่ย ถ้าจะไปช่วยเพื่อนทันนะเนี่ย โอเคมา อีกคนมา มาไอ้หนู อุ้ย ฟันว่าว ไม่ว่าวแล้วทีเนี้ย มีแทงหลังไหมเนี่ย โอ้โห พีชีพเลยเหรอ เขามาพีชีพหรืออะไร โอ้ my goodness อื้อหือมา โดนไปก่อนหนึ่งแผล เมกโทมัส เมกโทมัส เอาไง เมกโทมัสช่วยเพื่อนไหม ช่วยเพื่อนไหม เอาอื้อหือปาร์ตี้นี้มันดีจริงๆ เออ สุดยอดปาร์ตี้จริงๆ ตี้นี้ หัวร้อนไม่ไหวแล้ว อือเอาใครดี เอาเมกก่อนเลย เอาเมกก่อนเลยมา เมกโทมัสมา เมกโทมัสมา เหยียบแน่ๆ นั่นไงล่ะ มานี่ไอ้หนู ไม่ดื้อไม่ซน ไม่ดื้อไม่ซน ไม่ดื้อไม่ซนกับพี่นะลูก โอเคไหม ใครโทรมาโหแฟนโทรมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล อัดคลิปอยู่ อัดเดดบายอยู่ เดี๋ยวไปนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปแค่นี้นะลูก เจอกัน อัดคลิปอยู่ โอเค ไม่เอาอะไร เดี๋ยวไปแค่นี้นะ บ๊ายบาย มีคนงอแงแน่นอน เอาเหยียบกับดักตัวเองอีกฟัก โอ้ย โทรเข้ารัวๆฮะ มีคนงอแง เหลือสองคนสุดท้ายเอง คุณแฟนเราแป๊บนึงดิ มีคนเลือดเจ็บ เลือดออกดิ เลือดเจ็บแล้ววะ โอ้โห ไม่ชอบจริงๆ คนมีไฟฉายด้วย เสียงอยู่ด้านไหน วิ่งฉีกมา นู่นไง ว่าแล้ว ฉายได้ฉายไป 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 มีไม้ครบจบทุกองศา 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 ฉายไปฉายให้หมดเลย เออ มีอืมมีคนโดนกับดักฮะจุดนี้ฮะ อะไรสรุปไม่ล้มไม้โอเค มา อันนี้ตายยัง คนสุดท้ายอยู่นู่น โอเค อุ๊ย <coughs> อย่างนี้จะเจอท่อไหมเนี่ย ว้าว โดนไปอีกดอกไอ้หนู <coughs> ไม่เอาห้ามหลุด ร้องดังไปไหนฮะ ร้องดังไปไหน ร้องดังเงี้ยไม่รอดหรอก โอ้โห ไปเสานี้ ขึ้นสู่ยอดเสา ขึ้นสู่ยอดเสา เฮ้ยไม่มีใครหนีรอด <coughs> ดูชุดพี่ซะก่อนนี่หนู ว้าว สุดยอด quest ผ่านละ สองหมื่นแปด rank สิบเก้าคนอื่นมี rank ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบเก้า โอเค ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาสนุกกับเราก็ขอตัวก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย 안녕.